สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ด3คู่เดี๋ยวเราอยากให้ฟังกันนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านรับเยือนของฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับเพื่อแต่เวลา 1:45 นะคะตอนนี้ซันเดอร์แลนด์ต่อครึ่งควบนะความน่าจะเป็นวันนี้นะครับฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยช่วงหลังยกระดับฟอร์มการเล่นขึ้นมาเยอะนะครับเมื่อพลาดท่าเกมเดียวตลอด6นัดที่ผ่านมาและเก็บชัยชนะได้ถึง3แมตช์ทีเดียวนะครับขณะที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยก็อยู่ในช่วงขาขึ้นเหมือนกันนะครับฟาดชัยติดต่อกันมา2นัดไม่แพ้ใครมา5เกมนะครับอย่างไรก็ดีครับสถิติในบ้านกลับเป็นจุดอ่อนเมื่อ6เกมหลังสุดนะครับชนะได้แค่หนเดียวนอกจากนั้นทีมเยือนนะครับต้องเล่นเพื่อความอยู่รอดดังนั้นมองจากผลงานและแรงจูงใจเลือกวางบอลรองดีกว่าครับฮัดเดอร์ฟิลด์น่าจะมีแรงฮึดมากกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ลองแทนฮัดเดอร์ฟิลด์ครับคู่ที่2คามซีแชมเปี้ยนลีกนะครับเชลซีนะครับเปิดบ้านรับเยือนของเรอัลมาดริดคู่เตะเวลาตี 2ราคาตอนนี้มาดริดต่อปอนะครับน่าจะเป็นวันนี้นะครับเรอัลมาดริดตุนมาก่อน 2-0 หากไม่แพ้ถึง3ลูกก็จะผ่านเข้ารอบรองครับแถมอยู่ในช่วงเวลายอดเยี่ยมครับทั้งฟอร์มการเล่นซึ่ง5นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชนะไปถึง4นัดนะครับกดไป13เม็ดขณะที่ค่าเฉลี่ยเกมเยือนก็ดุดันนะครับ10นัดหลังสุดชนะไปถึง7นะครับยิงไป22ลูกเช่นเดียวกับสภาพทีมที่พร้อมรบทุกตำแหน่งครับส่วนเชลซีอาการหนักครับ5นัดหลังสุดแพ้ไป4นะซ้ำตัวผู้เล่นก็สลับกันเจ็บครับโดยเฉพาะเกมรับจึงไม่แปลกครับหากวันนี้จะโดนแนวรุกอันคมกริบของเรอัลมาดริดนะครับลงโทษอีก1วันอีกทั้งต้องเปิดหน้ายิงเข้าใส่นะครับดังนั้นวันนี้มองว่าเชลซีที่เล่นกันไม่มีทรงนะครับมองแล้วมีโอกาสถูกย้ำแค้นมีสูงที่ราคาปอไปที่มาดริดครับ คู่สุดท้ายนะครับยังอยู่ในแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบ8ทีมนัด2นะนาโปลีครับเปิดบ้านรับเยือนของเอซีมิลานคู่ที่เตะเวลาตี 2เหมือนกันราคาตอนนี้นาโปลีต่อครึ่งควบนะครับความน่าจะเป็นวันนี้นะบอกเลยว่าเกมนี้นาโปลีครับต้องเน้นแบบสุดๆเพราะนัดแรกเป็นฝ่ายตามก่อน 0-1 บวกกับนัดนี้รับข่าวดีครับหัวหอกเบอร์1หายกลับมาลงเล่นแล้วนะครับเราจะเห็นนาโปลีกลับมาระเบิดฟอร์มเก่งอีกครั้งแล้วครับขณะที่เอซีมิลานผู้มาเยือนช่วงหลังถือว่าขัดแข้งขัดขาเจ้าบ้านได้พอสมควรนะครับนัดแรกก็วินมาก่อนทำให้ทริปเยือนคราวนี้ต้องเล่นแบบรัดกุมสุดๆเลยครับแต่ว่านัดนี้ครับต้องเริ่มมือคู่แข่งที่เกมรุกกลับมาเต็มคาราเบลอีกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเกมรับจะไหวหรือเปล่าส่วนตัวคิดว่ายากครับฉะนั้นคู่ที่3ไปที่นาโปลีนะจบแล้วนะครับ3คู่ได้เรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับลองแฮดเดนฟิลด์นะคู่ที่2ครับไปที่เรอัลมาดริดคู่สุดท้ายไปที่นาโปลีครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีทุกๆวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ